สวัสดีค่ะเพื่อนๆแวะมาทักทายวันนี้นามีสเปรย์ฉีดผมจะมารีวิวให้ดูนะคะเพื่อนๆเป็นสเปรย์ที่ราคาไม่แพงแล้วก็ ราคาไม่แพงค่ะเพื่อนๆนาใช้แล้วนาชอบแล้วกลิ่นไม่ฉุนด้วยนั่นแหละ เนาะ นี่เป็นของ Proof เนี่ย ราคาอยู่ที่ สามสิบ กับคูณเองค่ะเพื่อนๆก็เงินไทยอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะเพื่อนๆซึ่งไม่แพงไอของอันนี้เป็นแบรนด์ที่ค่อนถูกแล้วค่ะเพื่อนจะมีแบรนด์หนึ่งที่นาเคยซื้อมาเป็นแบรนด์ค่อนข้างดีหน่อย แต่ว่ากลิ่นฉุนมากแล้วเราฉีดแล้วมันจะฉุนติดหัว ซึ่งคนอื่นอยู่ใกล้จะรู้สึกเหม็นนะคะเพื่อนมันกลิ่นแรง นี่เวลาฉีดแล้วก็มัน มันแข็งดีด้วยแล้วก็ นั่นแหละ มันอยู่ทั้งวันเลยค่ะเพื่อนเนี่ยนาใช้เสย หวีเสย แล้วฉีดเสร็จแล้วก็ใช้หวีที่มันติดติดกันเยอะๆเล็กๆอ่ะ ติดกันเยอะๆเสยอย่างเงี้ยมันจะรวบผมขึ้นได้ดีมาก ผมจะไม่หล่นตกลงมาเนาะมันอยู่ได้ทั้งวันเลยค่ะเพื่อนๆอันเนี้ยเป็น super strong ค่ะเพื่อนๆได้ต้อง สี่ร้อยมิลลิลิตรเลยค่ะเพื่อนซึ่งใช้ได้นานมากกระปุกหนึ่งนะใช้ได้อยู่ที่ สอง เดือน กว่าๆเพราะนาฉีดผมทุกวันนะคะเพื่อนเวลาไปข้างนอกไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราจะมัดผมมัดอะไรนะ อืมนาใช้แล้วนารู้สึกชอบนะคะไม่แพงที่สวีเดนค่ะเพื่อนมีขายทั่วไป ตาม ซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะเพื่อนๆมีขายถ้าใครอยากใช้เนาะนาใช้อันนี้แหละ ไม่ไม่แพงแต่ว่าใช้ดีค่ะเพื่อนกลิ่นไม่ฉุนชอบมาก ใครสนใจอยากซื้อมาใช้ก็ไปลองซื้อมาใช้นะคะเพื่อนแค่นี้นะคะไปแล้ว มารีวิวให้ดู